กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะคุณผู้ชมมาเอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความรู้ของอุปกรณ์กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะใครที่ออกรถเกรดตัว S ไปต้องบอกว่าไฟหน้าธรรมดาครับแต่ออปชันที่ให้สำหรับไฟหน้ามาไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมก็ก่อนอื่นเลยนะครับถ้าท่านใดสนใจรถไม่ว่าจะเป็นรถแต่งซิ่งคอกซิ่งตู้ทึบซิ่งนะครับออฟโรด มิวเอ็กซ์ นะครับแต่งยังไงก็ได้นะครับทักเพจเซลต้นได้เลยนะครับพิมพ์ใน Facebook ได้เลยครับว่าเซลต้นอีซูซุโคราชนะฮะคุณผู้ชมรูปโปรไฟล์ต้องเป็นเสื้อสีเทานะครับทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวยินดีให้คำปรึกษานะครับหรืออยากได้โปรโมชั่นรถอะไรทักมาสอบถามเดี๋ยวเซลต้นคิดรายละเอียดทำเงื่อนไขให้ดูนะครับก็วันนี้นะเตรียมรถไว้แล้วนะครับสำหรับใครที่ออกเกรดตัว S ไปบางท่านคิดว่าไฟหน้าของเขาเนี่ย ต้องเปิดได้อย่างเดียวนะครับไม่มีคุณสมบัติอย่างอื่นเดี๋ยวคลิปนี้มาดูครับว่าไฟหน้าเกรดตัว S สองพันยี่สิบสี่ นะครับเขาทำอะไรได้บ้างนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมนี่ครับก็สำหรับพระเอกในวันนี้นะฮะก็จะเป็นเจ้าตัวสี่ประตู cab four แต่ไทยที่ใช้ cab อยู่ใช้ตอนเดียวอยู่นะครับที่เป็นไฟหน้าลักษณะแบบนี้นะครับเกรดตัว S นะดูออปชั่นแบบคันนี้ได้เลยนะครับต้องบอกว่าไฟหน้าตัวใหม่ของเขานะสวยดุดันจริงๆนะครับสำหรับ สองพันยี่สิบสี่ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เขามีโคมดำตรงนี้ เมื่อก่อนนะไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าธรรมดามันจะเป็นโคมสีเงาแบบนี้หมดเลย เห็นไหมมันจะเป็นเงาเป็นแบบโครเมียมไม่มีดำอันนี้พอมีดำมามันก็ดูแบบดุดันดูมีมิติขึ้น นะครับสวยนะครับสวยสปอร์ตแน่นอนนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูของระบบไฟของเขาก่อนนะครับสำหรับเกรดตัว S นะฮะคุณผู้ชมนี่ ไฟหน้าของเขานะครับเขาจะมี ปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ตำแหน่ง off คือปิดนะครับบิดขึ้นหนึ่งทีคือเปิดอันนี้ไฟต่ำอันนี้คือไฟหรี่นะ อันนี้บิดขึ้นอีกทีคือไฟต่ำนะครับแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยสามารถนี่ครับ เปิดไฟสูงได้นะครับโดยการดันก้านปัดไปข้างหน้า นะครับมาดูต่อครับสำหรับไฟหน้าเนี้ยผมพามาดูออปชันแรกของเขาเลยนะครับ สมมุตินะ เรานะครับขับรถยนต์มาอ่ะผมเอาเสมือนจริงเลยสตาร์ทนิดหนึ่ง เราสตาร์ทรถมาในเวลากลางคืนครับผม เปิดไฟหน้าปุ๊บ อ่าเปิดไฟหน้าเสร็จแล้วปุ๊บทีนี้บางคนเนี่ยบางทีแบบลืมรีบจัดลืมปิดไฟหน้าครับคุณผู้ชมถ้าเป็นรถในรุ่นเมื่อก่อนลืมปิดไฟหน้าแบบนี้นะตอนคือผมบอกเลยแบตหมดแน่นอนนะครับแล้วมาดูนะอันนี้ก้านปัดอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับผมบิดกุญแจปิดครับ อ่าบิดกุญแจปิดเสร็จแล้วปุ๊บมาดูที่ไฟหน้าครับ ติดไหมฮะ ไม่ติดนะ นะครับเขาปิดให้อัตโนมัติ เดี๋ยวหลายๆคนจะบอกเอ้ยหลอดไฟเสียหรือเปล่า เดี๋ยวเราดูตอนสตาร์ท เดี๋ยวเราดูตอนสตาร์ท อ่ะ เดี๋ยวต้นสตาร์ทให้ดู อ่ะ ตอนนี้ผมสตาร์ทผมเปิดไฟอยู่นะ วิธีดูว่าไฟเปิดไม่เปิดนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นที่หน้าปัดเรือนไมล์เดี๋ยวผมให้ดูนี่ เห็นไหมเนี่ยนะ อ่า เห็นไหมมันจะมีที่เป็นรูปเหมือนเปิดไฟหน้าสัญลักษณ์สีเขียวตรงนี้ แล้วไปดูไฟหน้าครับ ติดไหม ติดอยู่นะ อ่ะ ผมดับรถอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์ เดี๋ยวคุณผู้ชมบอก เอ้ย เซลต้น เมคหรือเปล่า มันทำได้จริงเหรอ อันนี้แค่บิดกุญแจปิดนะ แล้วมาดูครับ นี่ครับ ดับให้เองอัตโนมัตินะครับ อันนี้ไม่ใช่ระบบ Follow Me Home นะ อันนี้คือการลืมปิดไฟหน้า แล้วออปชันของไฟหน้าตัวนี้ของรถรุ่นนี้นะครับ มีการดับให้อัตโนมัตินะ การลืมปิดไฟ นะครับคุณผู้ชม นี่เห็นไหม ปิดละเรียบร้อย อีกหนึ่งระบบครับคุณผู้ชม นะ สมมุตินะครับ เวลาที่เรามาจอดรถเนาะในเวลากลางคืนอ่ะสมมุติละกันว่าเราปิดไฟเรียบร้อยหมด อ่ะเรามาจอดรถในเวลากลางคืนใช่ไหมตอนนี้เราดับเครื่องมาแล้ว แต่เรายังไม่ได้เอากุญแจออกนอกรถ นะครับ ไม่ได้เอากุญแจออกนอกรถนะครับ วิธีการทำนะครับ ถ้าเราต้องการไขประตูบ้าน นะครับ ในเวลากลางคืนให้ไฟส่องสว่างหน้ารถติดอยู่นะครับ นี่อ่ะบิดกุญแจก่อนก็ได้อ่ะดึงก้านปัดตัวนี้นะครับ ที่เป็นก้านปัดไฟหน้าเหมือนเดิมนะครับ ดึงเข้าหาตัวครับ ปึ๊บ มันจะมีเสียงตี๊ดแล้วก็นี่ เข็มไมล์มันจะสว่างเรืองแสงขึ้นมานิดนึง แล้วเราไปดูไฟหน้าครับ นี่ครับ ไฟหน้าติดนะครับ เขาจะติดให้แบบนี้นะครับ ประมาณ สามสิบ วินาที แล้วดูนะ เดี๋ยวเขาจะ ดับให้เองอัตโนมัติ เดี๋ยวรอดูครับ อ่า เห็นไหม ดับแล้วนะครับ อันนี้คือระบบ Follow Me Home นะครับ เอาไว้เวลาที่เราต้องการเปิดไฟหน้าชั่วคราวในเวลากลางคืนนะครับ แล้วไม่ต้องเดินกลับไปที่รถเพื่อไปปิดไฟให้เขาปิดให้เอง เห็นไหมครับ ไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องแบตหมด แล้วก็ไม่ต้องเดินกลับไปอีกที่รถอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ อ่ะ ตอนนี้ประตูรถปิดอยู่ เดี๋ยวหลายท่านจะสงสัยว่า อ่ะ แล้วถ้าประตูรถล็อกล่ะ อ่ะ ผมดึงให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ปึ๊บ อ่ะ ติดแล้วนะ ดีเสียงตืดอยู่เนาะ ผมล็อกรถเลยนะ รุ่นนี้ยังเป็นกุญแจไขอยู่นะครับ เกรดตัว S นี่ล็อกแล้ว มาดู อีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวรอให้ดูให้เขาดับให้อีกทีหนึ่ง ตัวเลขถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วิประมาณนี้แหละ พอดีเมื่อกี้ลืมเข้าไปดูตัวเลขชัดๆให้ก่อนต้องขออภัยด้วยนะคุณผู้ชม อ่ะเห็นไหมดับแล้ว นะครับ นี่ ไฟหน้าดับไฟหรี่ไฟหรี่คืออันดวงเล็กๆนี่นะไฟหรี่ดับไฟหน้าดับนะครับนี่สำหรับไฟในเกรดตัว S แต่เกรดตัว S เนี่ยผมต้องบอกนิดนึงนะฮะว่า เกรดตัว S เนี่ย เขาจะยังไม่มี ระบบปรับไฟสูงไฟต่ำ นะครับที่ตัวรถจะไม่เหมือนเกรดรุ่นที่มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับยังไม่เหมือนนะ ถ้าเกรดตัวนั้นนะครับคุณผู้ชมเขาจะสามารถปรับสูงต่ำได้ในขณะที่ขับขี่อยู่ นะครับอันนั้นปรับได้รุ่นนี้ยังปรับไม่ได้นะครับก็อาจจะต้องไปปรับที่ตัวโคมเอาถ้าปรับไม่เป็นก็แนะนำให้เอามาที่ศูนย์นะครับเพราะว่าที่ศูนย์เขาจะมีเป็นแบบบอร์ดวัดอยู่ว่าไฟมาตรฐานต้องสูงประมาณไหนจะได้ไม่แยงตานะครับผู้ที่ขับขี่สวนมานะครับนี่ต้องบอกว่าท่านใดนะครับที่วันนี้ผมคิดว่าหลายๆท่านแหละที่ออกตัว S ไปแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเขามีออปชันตัวนี้นะครับลองใช้ดูนะครับลองทำตามคลิปที่เซลต้นแนะนำดูนะครับคุณผู้ชมเนาะจะได้ใช้ได้ทุกระบบแล้วก็ไม่ต้องเป็นกังวลในเรื่องของการใช้งานเนาะเพราะว่าต้องบอกว่าระบบไฟหน้าเนี่ย แบบนี้อ่ะหลายๆท่านผมคิดว่าคิดแล้วแหละว่ามันก็อาจจะทำได้แค่ส่องสว่างแต่ไม่รู้ว่ามันมีระบบดับอัตโนมัติหรือ Follow Me Home มาให้นะครับเพราะว่าเขาทำมาเพื่อให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในการใช้งานแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นป้องกันแบตหมดได้ดีขึ้น นะครับสำหรับใครที่กลัวจะลืมปิดไฟในเวลากลางคืนก็ไม่ต้องกังวลละนะครับนี่ ประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมก็ยังไงถ้าท่านใดสนใจรถอย่างคันนี้ แคป โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เอส ที่เซลต้นมารีวิวนะครับก็ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาททักมาสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมกันได้แล้วครับ ผมยินดีให้คำปรึกษานะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เซลต้นลาไปก่อนครับทุกท่านสวัสดีครับผม